อืม เดี๋ยวเปลี่ยนโตงเตงสองข้าง พ่วงเนาะ ถ้าเอาแหนบออกแล้วพรุ่งนี้น่าจะคืบหน้าแล้ว สุดท้ายก็ต้องยิงล้อออกทุกอัน อืมอันนี้พ่วงเนาะอันนี้หางก็เลิก ว่ากันไป ใช้กระทะสี่ลูกก็ลอง safety first แขนมาใหม่นะ สำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนได้เยอะแล้ว สวัสดีครับ